สิพาลูกบ่าวนาไปลงอุโมงค์ก่อนนะพี่น้อง แล้วตอนนี้เฮาอยู่ในอุโมงค์วัดพระแก้วเนาะ แล้วมันอยู่บ่ สมัยก่อนมีปั๊มน้ำมันเนาะพี่น้องว่า กระทรวง สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา channel เนาะเนาะ ตอนนี้บ่าวนายืนอยู่ที่วัดพระแก้วเนาะเนาะ ซึ่งตอนนี้ฝนตกเนาะเนาะ ตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาบ่อนหลบฝนก่อนนะพี่น้องเนาะ คนก็หลายหลายเนาะเนาะ เบิ่ง น่าใช่เบิ่งเนาะเนาะ โอ้ย คนทั้งนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้มีการกางร่มไปที่เรียบร้อยแล้ว อ้าว พี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่นะ เอาร่มมาเนาะ กางดีๆ กางลูก กางลูก เป็นหาบ่อน หาทางเขา ผู้ไปทางเขา ทางผู้ เขาไปอยู่นี่ นี่
มันโดนหนู
เดี๋ยวไปเลย ไปยังก่อน แข่งคนนะก็ได้
หนูต้องไม่สบายเนี่ย
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่วัดพระแก้วเนาะเนาะ แล้วก็ทางนั้นเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนาะเนาะ ถนน แล้วก็ทางนี้เป็นวัดพระแก้วเนาะเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย อยู่ดีก็ตกลงมาเลย
นั่งเรือไม่ไหว
ตอนนี้ฝนตกเนาะเนาะ มันมีการกางร่ม นี่เราบ่าวนาเอาร่มมาเนาะ หมวกมา ร่มมาพร้อม บ่าวนาคิดว่าฝนจะตกแต่แน่ เพราะว่าท้องฟ้านะพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้ม พากินฮอดตึม พาห้องตึมกินฮอดแต่เมืองไทย จะได้ไปบ่ลุง ก็อยู่ตอนนี้อยู่เมืองไทยเลย <laughs> เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะพี่น้องของวัดพระแก้วนะพี่น้องเนาะ ซึ่ง โอเคเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาสิพาทุกคนลงไปอุโมงค์เนาะเนาะ ลงไปอุโมงค์วัดพระแก้วดีกว่านะ เฮ้ย แต่ว่าตรงนั้น ไหว้นะ สาธุนะ บ่าวนาเฮ็ดน้องน้ำด้วยกันนะ ทีนี้ไปถ่ายดอกไม้ที่ทางก็งามแฮงเลย ลง แต่ว่าไปถ่ายก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมาลง
อุโมงค์มีห้องน้ำบ่
มีเบิดทุกอย่าง
หิวแล้ว
เออ หนูหิวน้ำ
เดี๋ยวค่อยกิน นนเดินเดินไป เนี่ยพี่น้อง พี่น้อง ดอกไม้งามดี หุ้ย รถ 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 พากันยางตรงกลางเลย แล้วก็ปิดถนนเพื่อรถมาบ่ได้นะ นะพี่น้อง ฮะ เข้าห้องน้ำก็ว่าอะไร เข้าห้องน้ำด้วยสิ น้ำ
ไปซื้อน้ำก่อน
สิหาไปนั่งกินบ่ เดี๋ยวไปถ่ายดอกไม้ก่อน บ่พี่น้องนี่ โอ้ ดอกไม้งามอีหลีรอพี่น้อง อ๋อ โต
ดอกกล้วยไม้
เออ ดอกกล้วยไม้ได้นี่
น้องก้าอย่าไปเด็ดนะ ตำรวจจับเลย
เดี๋ยวสิ
เด็ดดีกว่า
ไม่ได้
น้อง ดอกกล้วยไม้เนาะ โอ้ งามอีหลีพี่น้อง ดอก อ๋อ โต เนาะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นวัดพระแก้วเนาะ สีงาม งามแฮงเลยพี่น้อง แบบงามแบบสุดๆ เลยนะ เออ ลูกบ่าวนาหิวน้ำแล้วพี่น้อง
ปกติแม่สิเตรียมมามื้อนี้
ลูกบ่าวนาหิวน้ำแล้ว ไปซื้อน้ำมากินกัน
ว้าว คิดว่าเขาพี่
สุดยอดเลย
คิดว่าเขาพี่
สวยงามอร่ามแท้ สุดยอด
แก้วเขาพี่
บ่นะ บ่น่าสิฟรี ผ่านมาเลยเด้
เอาอาจริงๆ มีนักท่องเที่ยว
แต่งามแฮงเลยพี่น้อง
ไปไอคอนน่ะมันแล้วโลด
ระวังรถเด้อ
ปลาลูกหนึ่ง ปลาลูกหนึ่ง
ตรงนี้เพิ่นปิดเนาะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำกันนะพี่น้อง ลูกนาหิวน้ำแล้วตอนนี้ ซื้อน้ำนะพี่น้อง นี่ได้ละ น้ำเปล่าคือ เงินนี่
นี่ค่ะ น้ำส้มน้ำเปล่าไหมคะ
เอาน้ำเปล่าขวดเท่าไหร่ครับ
น้ำเปล่า 10 บาท แล้วกี่ขวด
ครับ เอาขวดหนึ่งครับ
ครับผม ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องครับ
ตั้งนี้จ้ะ ได้เข้าหรือยังเนี่ย
ยังครับ
เอาเลิกกินชา
หิวน้ำกันนะพี่น้องนะ
จะมาลงนี่
บอกนี่กินไปแล้วล่ะกินไปแล้วก็เอาไปทิ้งขยะ
มาเอามา
บอกอันนี้นะน้ำลูกอยู่นะ
น้องเอามากินให้หมดเลย
ขอเป็นตังสดนะคะขอโทษทีมีสแกนนะคะ
อะไรเนาะ
มีออเดอร์เคอร์เลอร์เย้าเย้า เย้าไม่ต้อง
ไปรีบลงอุโมงค์ไปเดี๋ยวมันสิช้าเด้ เดี๋ยวเจ้าสิไปลงอุโมงค์ปิด6 โมง
ฝนหยุดแล้ว
ไป
ไป เฮ้ยทีมนี้ก่อน
กินน้ำอีก
แล้วพี่น้องวันหน้าจะพา ลูกวันหน้าไปลงอุโมงค์ก่อนนะพี่น้อง ไป เฮ้ยเดี๋ยวมันจะพังครับลูก
ไม่เอา
พี่น้อง มืดตึ๊ดตื้อเลยพี่น้อง
ท่านนรกไปไหม
ไปพี่น้องเดี๋ยวลงไปห้องแอร์ก่อนตากแอร์ก่อนอยู่อุโมงค์ก่อนนะเนาะ เวลาถือ ยางลงหรือสีนางเดินมาได้เรือนลง เดินลงดีกว่าเนาะ อย่าอุ้มลูกเลย พี่น้องคิดเอาเนาะพี่น้องฝนตกนี่ มันคือบ่ไหลลงนี่เนาะ นี่บ่น่าให้เบิ่งนี่แบบเป็นแป้นเลยนี่ แต่ฝนตกแบบ น้ำบ่ไหลลงนี่นะหมดบ่ ลายบ่
ทำไมฝั่งนู้นมีบันไดเลื่อนฝั่งนี้ไม่มีวะ
แบบแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะพี่น้อง ลงมาเลยแอร์เย็นเย็นเลย ห้องน้ำอันนี้ เดี๋ยวครับ ครับ ครับ พูดอะไรเยอะ นี่พ่อคงไม่พูดหรอก พ่อเป็นคน อ๋อ ครับ ครับ พอไหมล่ะ โอเคครับ เห็นไหมของน่ะ สิเอาหยัง พี่น้อง ตอนนี้บ่าวนานั่งอยู่ที่อุโมงค์วัดพระแก้วเนาะ นี่ครับ โอ้โห เหงื่อ <laughs> เหงื่อเต็มหัวเลยลูกพ่อ เพราะว่าฝนตกเนาะ แล้วก็เลยใส่หมวก หมวกก็เลยฮ้อนฮ้อน รอแม่เข้าห้องน้ำ ข้างล่างนี่เพิ่นสิมีห้องน้ำไว้เด้อพี่น้อง เฮ้ย ไปไม่ได้ลูก นั่ง นั่ง นั่ง
ไม่หรอก แต่หนูชอบครับ
แล้วตอนนี้เฮาอยู่ในอุโมงค์วัดพระแก้วเนาะ แล้วขึ้น น่าจะขึ้นจากอุโมงค์เนาะเนาะ ลูกบ่าวนาก็สุดยอดเลยพี่น้อง อยู่ซื่อๆ บ่เป็นเนาะ ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์วัดพระแก้วเนาะ อุโมงค์วัดพระแก้วนี่มันก็สิมีแบบว่า ภาพสมัยก่อนวัด นี่ก็เป็นภาพนะ ภาพแบบสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ นี่ เดี๋ยวไปเดินอะไรของ นะครับ เดี๋ยวไปเดินอะไรของเขามันแปลกๆ ไปพี่น้อง แผนที่ตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ นี่นะ นี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำเจ้าพระยานะ อันนี้เป็นวัดโพธิ์เนาะ ที่เฮาผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อันนี้เป็นภาพสมัยก่อนนะเนาะ วัดราชบพิตรบ่ อ่านผิดขออภัยเลยเนาะ มหาสีมารามเนาะ มันมีตัวเก่าๆ เป็นวัดสะเกตวรวิหารวรมารวิหารนะ คลองรอบกรุง มีคลองแสนแสบนะ ถนนราชดำเนินนอกนะ บรรยากาศเพิ่งกับมานั่งเนาะแอร์เย็นเย็นจนน้ำเลย ป้อมมหาการ คลองรอบกรุง สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะ สมัยก่อนสมัยตะกี้ตะกอนก็จะเลิศเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ มีปั๊มน้ำมันอยู่บ่สมัยก่อนมีปั๊มน้ำมันเนาะพี่น้องว่า กระทรวงกลาโหม พระบรมมหาราชวังและปั๊มน้ำมัน สามทหาร ปีพ.ศ. 2489ว่า ปีคริสต์ศักราช 1946 หลายปี หลายสิบปี เป็นร้อยปี นี่พี่น้องอันนี้แบบสมัยใหม่ อันนี้เป็น แบบปัจจุบันเนาะ นี่พี่น้อง เลื่อนวัดพระแก้วนะเนาะ นี่น่าจะเป็นอย่างล่ะคือไอคอนสยามเนี่ยนะ เนาะคือนะ คืออะไร ความเจริญของกรุงเทพมหานครเนาะมันก็ เยอะเห็นว่านี่ อันนี้ก็เป็น แม่น้ำเจ้าพระยา ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากลางคืน สวยงามอลังการ เนาะ
เมื่อจะไปล่องเรือ
สังเกตความสะอาดตลอดเวลานะบ่น่าไปทางใดบ่น่าก็เห็นแต่แบบ เป็นแม่บ้านแม่หยังจังเพิ่นเฮ็ดแบบ ความสะอาดตลอดเวลาเลยนะเนาะเฮ็ดมันอยู่ สะอาดนะเนาะสะอาดเอี่ยม ไปวันนี้เฮาสิออกจาก อุโมงค์ได้พี่น้องวันนี้ไป แม่ละ ไป เฮาจะขึ้น มันได้เรือน จับแล้ว จับคนนี้เลยจับคนนี้เลย ให้พี่ตำรวจจับไปเลย
เอาปืน
ก็จะไปจับวิ่งไง ทางเราออกมา ทางเดิม อ๋อ
อย่าไปโกงเยอะต่อ เดี๋ยวฝนหยุดแล้ว
ไปล่องเรือทางโน้น ไปล่องเรือทางโน้น
ไว้
ไปลองเรือไปลองเรือ
ไม่หยุดเลย
ตอนนี้มาหน้าออกมาแต่อุโมงค์วัดพระแก้วนะเนาะ อุโมงค์มันก็อยู่ข้างใต้อะไรเนาะ ใต้พื้น
ปวดระแวงนี่ค่ะอุโมงค์ไว้ได้เนาะ
ข้างล่างพูนข้างในพูน แม่นไม่ได้ขอบนี่ฮะ อุโมงค์ สวยงามแล้วเนาะเดี๋ยววันหน้า สียางไป ท่าเรือท่าช้างเนาะเดี๋ยวจะไปล่องเรือนะเนาะ แต่คลิปล่องเรือจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ มาหน้าก็สิจบเพียงเท่านี้นะเนาะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้มาหน้าเขากล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ วันนี้พามาหน่อยมาเที่ยว เบิดมือเบิดเว้นเลย